สวัสดีค่ะพบกับช่องอ๊อฟกกอกนะคะ เราก็อยู่ในงานนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นผลไม้นะคะปิด เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ากลัวแมงวันมาตอมนะคะ ส่วนทางด้านนู้นก็ปิดเหมือนกันนะคะ ไม่มีไล่แมงวันแล้วนะคะ
มันม้วยแล้ว มันคุ้นหูเขียวหลาย
โอ้โห
เออ
มันก็บ่แซ่บเนาะ เจ้าของยังบ่อยาก
อยาก
เห็นบอกเมื่อวานเขาบอกให้เขาจิเดอร์เอาอันนั้นตอนมือ
อ๋อต้องแพ็ค
เสร็จจากงานแล้วไปเก็บเห็ดไหมคะเนี่ย ไปไหมเก็บเห็ด
เอาใส่นี่เลยเนาะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
<laughs>
ยันย่างไปบ่รอด
ขึ้นหัวขึ้นเขาไหวไหม
อย่าเพิ่งเอาใส่อันนั้นอ่ะฉันจะเอาอันนี้ข้าวเอาลงเลยนี่เขาจะวางข้างบนไว้ข้างบน
นี่นะคะแพ็คแพ็คแพ็คเลยนะคะ
แพ็คอย่างนี้แหละแมงวันถึงจะไม่ได้จับ
เนาะ
ที่ไหน
สุดยอดเลย ซีนนะคะนี่ <laughs> ซีน แมงวันกลัวเลยคราวนี้เอาไม่เห็นมีจริงๆนะแมงวันก็
เอามันบ่มีกิน
คาถุง เออใช่
มันบ่มีกินมันก็บ่มา
เดี๋ยวจะมาวีแมงวันอยู่ตลอดบ่
หักมาคุย
นี่นะคะยายแตงโมสวัสดีค่ะ โอ้ยหอมแตงไทยจัง
เอาออกเอาออก
โอ้แผนกสายข้าวนะคะ ตรงนี้
อ้าว รวดเร็วทันใจ
ดำนาเสร็จหรือยังสาววัน
เสร็จแล้วจ้า
อ้าวบอ
หยอดหยอดจ้ะ
จะไปดำของเขาเมื่อวานนี่ไหม
ยังจ้าลูกก้ายังไม่ได้ร้อยมัดเลย
วันนี้จะ
โอ้บอ
กล้าเขาเหลือบ่แพะ
จักเด้ออันนี้จ้ะ ยังไม่เหลือหรอกดำยังไม่เสร็จก็แสดงว่ายังเหลือ
ของป้าน้อยเหลือเยอะแยะเนาะ
ฮะ
เหลือเยอะแยะป่ะเจ้า
บ่ได้บ่ได้เหลือได้ของแม่โอแม่โอแล้วมาดำทีดี
โอ
แม่มันโลกาที่เดียวแต่ว่าสองที่ดำนะ
้ ตกก้าที่เดียวแต่มาดำที่นี่อีก
กัดนี่เฮ้ยเสื้อจะได้ถุง นะถุงใหญ่นั่นข้างหลัง
อ้าวมาด้วยบ่ลูกบ่ป๊ด กลับไป กลับไปก่อนไป
มาฮอดพีกี่ทุ่ม2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ได้ยินนั่นพวกเราแม่ออฟจะมาถึงนี่2 ทุ่มเมื่อวานนี้วะ
ก็ไกลอยู่เราไปแป๊บเดียวเหยียบเป็นเหยียบนั่นจะมาถึง2
นั่น
ทุ่มนั่นน่ะ
เออ
เหยียบเป็นเหยียบใช่ไหม
<laughs> อย่าเหยียบหลายเด้อเป็นห่วง
อันเอ้ยนั่น
ใส่ข้าวเอ็ดเบนนี่มา
น้ำจะได้ใส่ไม้เด้อ
มองเห็นกาแฟมึงเลิกปุ๊บ
ทอดอะไรจ้าทางนู้นน่ะ
ไปดูตีนดูตีนดำตีนดำขนาดเลย
ฮะ ทอดตีนบ่ <laughs> โอ
ดำปุ๊บ้ปื้อ
ย ทำไมทางทำดำจัง
มามันเยื่องในหม้อกระทะกระดำบ่
โอ้ไม่เป็นไรนี่เราส่องดูแต่เท้าอันนี้น้ำมันเราทอดหลายรอบแล้ว มันก็ยังไม่ดำนี่
แคบเหมือนเดิม
ทำเป็นแคบเนาะแคบรองเท้านะคะ บ้านเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานแต่งงานบวชนะคะทุกงานนะคะ
เขาก็มีเมื่ออีกมาแล้ว
หนอไล่ออกเยอะบ่เฮ้ยหนอไล่
อื่นบ่
บ่
อยู่อีกนานพี่โอน่ะ ตอนกลับเขาก็จะหุบของให้เป็นคันรถพุ่นเด้ทั้งตู้ทั้งเตียง แล้วจะไม่ได้มารถมาเอาบ่สมบัติน่ะ <laughs>
มีของให้แก้บ่สิ
มีของ ทางนู้นนะคะก็ เรียบร้อยนะคะแผนกจัดต่างๆก็รอพระมาก็ใส่บาตรนะคะ ถวาย อาหารก็คือเสร็จเลย
เฮ้ยลูกชิ้นนะก็ยังไม่เอาน้ำจิ้มเลย
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยกินอะไรลูก กินอะไรครับ กินอะไรครับ เต็มแก้มเลย ล้างถ้วยล้างชามก่อนนะคะทุกคน
เดี๋ยวล้างก่อน ว่าก็ไปทางนั้น
เอาลงทีเลยเอาลง
เอาล้างอะไรล้างถ้วยถ้วย มันไอละฮะหอมอ๋อมันหนา
มัน
แล้วนอนดึก
คอแหบบ่เฮ้ย
เออมันไอเด้มันเลยหักน้ำขี้ขยือข้าคอมัน
มันเป็นเลยว่า
ก็แยกใช่กันอันนั้นบอกไปดูอันนั้นนะ
มาแยกเอาไป
โอ้บ่เฮ้ยนะ
มันเหลือตอนนั้นแล้วค่อยเอามา
มีดเถอะ มีดเถอะยานเด้ออย่าให้มัน
ไม่ต้องเอาไปลงได้ กองไว้นะ
เออมีดใช่ไหม แยกไว้เนาะ
มีดอะไรจะเอาไปลงมันจะได้จับ
นี่นะคะ โอ้ข้าวเราก็เหลือเยอะแยะเลยเนาะเฮ้ยหนู
เยอะแยะตัวข้าวเย็นเธอถุงแล้วก็บอก
โอ้ข้าวเป็น
ข้าวเย็นก็เลยจะมาม่าพี่ลึกเป็นกระสอบกระสอบ
เยอะแยะมากมายนะคะ ข้าว
อะไร
แล้วก็ข้าวสุกก็เป็นถังก็แบ่งกันกลับไปกิน
อะไร
มันเยอะเกินเนาะแม่พี
เขากลัวมันแตกแล้วเขานึ่งเลยเขาเอานะเขานึ่งเขามาเลย
เราก็นึ่งมันมาแล้วมาเป็นกระสอบ
เอาข้าวโต๊กนะเลี้ยงเอาข้าวโต๊กนะสุดบอก
ล้างเลยคือมีดนะเอาออกจากมา
เออค่อยเราเอาไปกองอันนี้แล้วเอาน้ำหดเอา นี่จะไปซื้อกระซ้า
เออใส่ตะกร้านั่นแหละ แม่พีก็คั่วแล้วนะคะตอนนี้
ทำท้าย
โอ้
คั่วลาบ
คั่วลาบนะคะ เพราะว่า เขาทำไอ้ดิบแล้วเราก็เลยคั่วเนาะ
เนี่ย
เก็บมาคั่วไว้ใครจะกินก็กินนะคะ เนี่ย
แล้ว
เรียบร้อย ใครบ้างจะไปเก็บเห็ดรอบบ่ายเนี่ย
ไปไม่ได้หรอก
ค่อยนะไม่ได้ไปหรอก
ไม่ได้ไปปวดขา
เอาหลานด้วยแล้วก็ปวดขาด้วย
ปลาซี่นะกูเลยอยู่หันนะเก็บเลยไปยุเก็บใส่ถุงเลย
ทรมานที่สุดก็คือปวดขา
ใช่เนาะขัดเนี่ยโอ้ยแมนความ
นายดมนั่นนะมามีดนะครับ
ถ้าขัดแล้วยากอยู่ใน FC เออ
ไปไม่ได้
แยะอันนี้ไปยุนี่เออเก็บเลยเอาไป
อ่ะเฮ้ย
มาค่ะ
ให้เราเลย
ล้างแล้ว
เอาเสื้อถุงเลย
ไม่ตากไว้ก่อนได้ใส่ถุงทำไมเนาะคุณป้าเนาะ
มีอันนั้นผาผักนะ
ป้าจะเอา
บอกนึกว่ามีดเถอะ
คนละลงขยะ
ผักก็มีผักหลายอย่างอยู่
อะไรที่อย่าให้ล้างเอามาเด้อ
จ้า
จะเป็นคนนั่งอยู่นี่
ตรงนั้นนะมันหมดแล้ว
โอ้โหพ่อไปเก็บมันไม่มี
นี่แหละค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บ้านเราก็บ้านไม่ได้ใหญ่ได้โตนะคะ
บ้านเราก็แขก ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันเก็บช่วยกันล้าง แล้วก็ แยกทำหลายอย่างนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะในเช้านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ